สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยฮะวันนี้ก็นะครับผ่านพ้นไปอีกหนึ่งวันฝนไม่ตกเมื่อคืนนี้ก็ลุ้นกันนะครับแต่วันนี้ดูแล้วเหมือนทำไมเมฆมันลอยมาหนาเหลือเกินนะครับคืนนี้จะมีอะไรยังไงกันหรือเปล่าจะเตรียมตัวกันไว้นะครับฝนตกใส่ยอดมะม่วงครับเขาว่ากันอย่างนั้นเนาะนะครับเหลือเวลาอีก3สัปดาห์นะครับ3สัปดาห์นิดๆการทดสอบการ test รถจะเริ่มต้นขึ้นแล้วที่เซปังเซอร์กิตในมาเลเซียจำช่วยกันนะครับแฟนๆขาจรทั้งหลายก็ยังไม่ต้องรีบถามผมนะครับว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะแข่งว่านู่นนี่นั่นกันไปเนี่ยเพราะว่า คงไม่ถึง 1% นะครับส่วนตัวจริงเสียงจริงที่ชื่นชอบ MotoGP อยู่แล้วเนี่ยอันนี้เขาไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรนะครับแอปพลิเคชันก็มีติดตามผมก็บอกกล่าวกันอยู่แล้วนะครับจะแข่งจากอะไรวันไหนใกล้วันเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะแต่วันนี้ผมหยิบยกเรื่องราวของ Repsol Honda นะครับมาเล่า โดยจะโฟกัสไปที่อดีตนักแข่งของทีมนั่นก็คือ Marc Marquez นะครับจะพูดถึงเรื่องราวของสปอนเซอร์ครับหรือว่าผู้สนับสนุนซึ่งเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่เลยนะฮะที่เรียกว่าสนับสนุนทีมนี้มาอย่างยาวนานเนี่ยตามจริงไม่ได้พูดถึงเจ้าเดียวนะครับจะพูดถึงหลายเจ้านะก็วิเคราะห์ให้ฟังเพราะว่ามันก็จำเป็นและสำคัญนะเพราะว่าอะไรในการแข่งขันเนี่ยมันจะต้องใช้เม็ดเงินใช้งบประมาณค่อนข้างสูงฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะขับเคลื่อนไปได้เนี่ยนะครับก็คือเรียกว่าเงินนะครับแรงเงินแรงงบประมาณตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวผลักดันที่สำคัญเลยนะฮะที่จะทำให้ นะครับการพัฒนารถการพัฒนาทีมจะเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องที่ชัดเจนแค่ไหนหรือว่าจะช้าจะเร็วแค่ไหนอย่างไรกันบ้างเนี่ยสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเนี่ยถือว่ามีส่วนสำคัญยิ่งๆนะครับกำหนดทิศทางของทีมได้เลยนะเขาว่าอย่างนั้นละ ก็นะครับมี <coughs> ความเคลื่อนไหวว่าทาง Red Bull เนี่ยเขาจะไม่ไปต่อกับทาง Honda Red Bull หรือว่ากระทิงแดง แต่ต้องย้ำไว้ก่อนนะครับอันนี้เดี๋ยวพูดนอกประเด็นนิดนึงเดี๋ยวเผื่อบางท่านงงไหมRed Bull กระทิงแดงที่เราดื่มอยู่บ้านเราเนี่ยไอ้กับไอ้ Red Bull ที่ผมว่ามาเนี่ย มันคนละภาคส่วนกันนะครับ คนละภาคส่วนกันก็คือถ้าเป็นในฝั่งของทางยุโรปที่เขาสนับสนุนมอเตอร์สปอร์ตทั้งหลายเนี่ย อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับทางคนไทยนะครับอันนั้นก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งดังนั้น กระทิงแดงที่เราดื่มอยู่ที่บ้านเราที่ประเทศไทยเนี่ย นะครับจะไปสนับสนุนตรงนู้นตรงนี้ต่างๆอันนี้คนละเรื่องนะครับคนละเคสกันเนาะ เขาก็จะไม่ไปต่อกับ Honda เพราะว่า Marc Marquez ก็ไม่อยู่แล้ว ทุกท่านก็พอจะทราบกันดีใช่ไหมครับว่า Red Bull เนี่ยเขาเป็นผู้สนับสนุนส่วนตัวเป็นสปอนเซอร์ส่วนตัวของ สองพี่น้องเลยก็ว่าได้แหละตามจริงเอาเป็นพี่คนเดียวดีกว่านะครับจะได้เข้าใจง่าย นะเพราะว่าเขาก็เรียกว่า อยู่ในวงการกีฬาเกี่ยวกับ จะบอกว่าเป็นมอเตอร์สปอร์ตมันก็คงไม่ใช่ซะทีเดียวฮะเอาเรียกว่าเป็นกีฬาอะไรก็ได้นะครับที่เป็นกีฬา ของความเร็ว กีฬา extreme แนวเนี้ยนะครับสังเกตเห็นว่า จะมีเรียกว่าสัญลักษณ์ของ Red Bull เนี่ยกระทิงเนี่ยไปแปะอยู่เต็มเลยนั่นก็คือเป็นเรียกว่าช่องทางทำมาหากินของเขาใช่ไหมฮะแต่ทีนี้เมื่อเขาไม่ไปต่อกับ Repsol Honda เนี่ย สิ่งที่พวกเราอยากรู้ผมเองก็อยากรู้นะครับว่า มันจะมีผล มากน้อยเพียงใด นะครับมันจะมีผล กระทบยังไงที่ผมบอกไปเกริ่นไปต้นคลิปนะครับว่าเรื่องของสปอนเซอร์เนี่ยมัน มีผลเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าสปอนเซอร์น้อยไม่มีสปอนเซอร์เลยอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้การทำงานไม่คล่องตัวเนี่ย แต่ทาง Honda เองก็มีสปอนเซอร์อยู่หลายเจ้านะครับจะพูดถึงแค่เจ้าใหญ่ๆก็ Red Bull ไปเนี่ย ก็ยังคงมี Repsol ก็แน่นอนนะครับว่าเป็นสปอนเซอร์เจ้าหลักเพราะว่าก็ใช้ชื่อมาเป็นชื่อทีมเลย Repsol Honda นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นบริษัทน้ำมันของสัญชาติสเปนฮะ ก็ร่วมงานกันมายาวนานเดี๋ยวผมจะมาพูดถึง Red Bull อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมวกมาหาที่ Repsol ก่อนดีกว่านะครับจะพูด Repsol ให้จบก่อน Repsol ก็ร่วมงานกับทาง Honda มาเนี่ยร่วมๆ30 ปีฮะ ก็คือ ทุกคนถ้าใครที่ดูการแข่งขันสมัยก่อนยังไม่เป็น MotoGP นะครับ World GP พวก GP 500 อย่างเงี้ยดูมิกดูฮานดูเควินชวานดูเวเรนนี่ดูอะไรมาเนี่ย Repsol เขาจะเข้ามาในปีที่ 2 ของแชมป์โลกมิกดูฮาน มิกดูฮานเป็นแชมป์โลกครั้งแรกปี 1994 รถแข่งก็ยังเป็น ลวดลายที่ไม่ใช่ Repsol อยู่นะครับ แต่พอ 1995 เนี่ยอันนี้ Repsol มาจับมือกับ Honda ก็ กลายเป็นว่าเป็นลวดลายสีสันที่ผมเนี่ยจำฝังใจเลยเพราะว่าเป็นถ้าใครถามผมจะถามตั้งแต่ 5 ปีที่แล้ว ตรงนี้อีก 10 ปีข้างหน้าผมก็ยังอีก 10 ปีไม่รู้ <laughs> แต่ถึงทุกวันเนี้ยผมก็ยังชื่นชอบลายนะครับลวดลายของ Repsol Honda ในปี 1995 มากที่สุดอันนี้อาจจะไม่ได้ว่าเกี่ยวข้องโดยตรงแค่เล่าให้ฟังเฉยๆพวกเขาอยู่กันมา 30 ปีแล้ว ปีนี้รู้สึกว่าสัญญาจะหมด นะฮะปีนี้ สัญญาปี 2024 เนี่ยจะหมดไปคือถ้าจะอยู่ด้วยกันเนี่ยจะต้องมีการร่างสัญญาต่อสัญญาคุยกันใหม่ แต่ถ้าจะไม่อยู่ด้วยกันเลยเนี่ยมันก็ ตรงนี้แหละครับมันทำให้หลายๆคนโดยเฉพาะแฟนๆของ Honda เนี่ยโอ้ดูหวั่นใจนะครับ ส่งความห่วงใยมาพี่ปุ้ยก็แบบนี้จะเป็นยังไงอะ Repsol เขาจะตาม Red Bull ไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไง อันนี้บางยังไม่รู้นะฮะแต่มัน มาอยู่ในช่วงเวลาที่มันวิกฤตพอดี <coughs> ก็คือ Honda ก็ดิ่งมา3ปีแล้วนะครับดิ่งมา3ปีแล้ว ปีนี้ปีที่4ที่จะดิ่งเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าจะดิ่งแค่ไหนหรือว่าจะดีขึ้นแค่ไหนยังไม่ทราบเพราะว่านักแข่งคนใหม่ของทีม นะครับเข้ามา แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมายเกิดขึ้นในทีมวิธีการทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนั้นก็ต้องให้เวลาพวกเขาไปแต่มันจะทันพอที่จะ รั้ง Repsol เนี่ยให้ได้อยู่กับ Honda ต่อไปหรือเปล่าก็คงจะไม่มีใครการันตีได้ในตอนนี้นะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่บีบหัวใจที่น่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะสปอนเซอร์อีกเจ้าหนึ่งที่อยู่กันมานานก็คือเอสเตล่ากาเซีย อันนี้ก็คือเป็นเบียร์ชื่อดังสัญชาติสเปน ทุกคนจะได้เห็นนะฮะว่าเอสเตล่ากาเซียก็จะเป็นสปอนเซอร์ของนักแข่งสเปนหลายๆคนรวมทั้ง Marc Marquez รวมทั้งน้องชายของเขาด้วยนะฮะ แล้วก็จะไปติดอยู่บนรถแข่งของหลายๆทีม อันนี้ยังอยู่ครับยังอยู่ นะฮะยังอยู่เอสเตล่ากาเซียยังอยู่แต่จะมีอะไรการันตีได้ก็คงจะเหมือนกับ Repsol ฮะ ไม่มีอะไรการันตีได้นะครับว่าเขาจะจับมือกันไปจนถึงเมื่อไหร่ยังไง ถ้าคิดในแง่ร้ายนะฮะว่า สมมุติว่าสถานการณ์ของทีมไม่ได้ดีกว่าเดิมเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างปีที่แล้วเนี่ยแม้ว่าจะเจออะไรมามากมายยังไงก็ตามแต่ Repsol Honda ก็เปิดหัวมาได้ดีนะครับด้วยโพเดียมของ Marc Marquez ที่โปรตุเกสกันในรอบ sprint มั้งใช่ไหม เห็นไหม แล้วก็บางสนามก็ทำได้ดีเลยนะฮะ นั่นก็คือ ถึงจะบอกว่ามันจะบ้งขนาดไหนก็ตามเนี่ยก็ยังมีบางสนามนานๆมาทีนะฮะจะต่อสู้ผู้หัวแถวเนี่ยแต่ถ้าในปีนี้มันต้องดีกว่าเดิม ถ้ามันเท่าเดิมหรือว่าแย่ลงเนี่ยสปอนเซอร์เจ้าใหญ่เจ้าหลักๆที่อยู่ตรงนี้เนี่ย เขาจะเป็นยังไงล่ะฮะ น่าคิดไหมยิ่งเป็นรายของ Repsol เนี่ย ยิ่งเหลือสัญญาแค่ปีนี้ปีเดียวเนี่ยจะยังไงกันต่อ นะครับทีนี้ มาที่ Red Bull นะครับต่อจะปิดหัวที่ Red Bull นี่แหละในคลิปนี้ Red Bull เขาก็จะไปสนับสนุน Gas Gas นะครับแทน บางท่านก็บอกว่าเขาทำไมไม่ไปสนับสนุน KTM เขาสนับสนุนอยู่แล้วฮะ ทุกคนดูชื่อของทีม KTM ครับ Red Bull KTM ฮะ แต่นั้นเขาสนับสนุนอยู่แล้วของตายแต่ Gas Gas เนี่ยเขายังไม่ได้สนับสนุนแบบเต็มตัวทีนี้พอออกจาก Honda ไปเนี่ยเขาจะกระโดดไปหา Gas Gas นะฮะ ทีนี้มันก็จะเป็นสปอนเซอร์เนี่ยมันก็จะต้องแบ่งออกเป็น2อย่างนะฮะก็คือเป็นสปอนเซอร์ เกี่ยวให้ทีมเกี่ยวกับทีม กับสปอนเซอร์ที่เป็นสปอนเซอร์ส่วนตัวของนักแข่ง ดังนั้นเราจะได้เห็นว่า Red Bull เองก็ไปปรากฏอยู่บนหมวกบนชุดแข่งหรือว่าบนรถแข่งของคนนั้นคนนี้เนี่ย อันนี้ผมไม่สามารถจะบอกได้นะครับว่า เขาจ่ายนักแข่งจ่ายทีมเท่าไหร่ยังไงแต่สามารถสรุปให้ฟังแบบบ้านๆแบบกว้างๆได้ว่า ถ้าจ่ายมาก ก็จะได้เห็นสัญลักษณ์โดดเด่น อันใหญ่ผมเปรียบเทียบเองขำๆนะอันนี้พูดขำๆนะ สมมุติว่าถ้าจ่าย100สัญลักษณ์ของ Red Bull อาจจะเท่าเนี้ยเท่านิ้วโป้งเนี่ย ถ้าจ่าย1,000สัญลักษณ์ของ Red Bull อาจจะเท่าฝ่ามือเนี่ย เห็นไหมคือจ่ายมากมันก็จะมีพื้นที่ให้แปะให้ติดสติ๊กเกอร์ ไม่ว่าจะเป็นในหมวกในชุดในรถในอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นสปอนเซอร์ใน รถแข่งมันก็จะต้องมีพื้นที่ให้กับเขาสปอนเซอร์ให้ทีมนะครับ แต่ถ้าเป็นสปอนเซอร์ให้กับนักแข่ง เราก็จะเห็นอยู่ในชุดด้านหลังอย่างเงี้ยอยู่ในหมวกกันน็อกอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นสปอนเซอร์ประจำตัวซึ่ง ไปอยู่ไหนเขาก็จะตามไปครับ ก็แน่นอนนะว่า Marc Marquez เองก็ไปเกรซินี่ ดังนั้นลวดลายสีสันต่างๆก็ บางคนอาจจะถามผมมาพี่ปุ้ยครับลวดลายสีสันมันจะออกมายังไงมันจะเป็นยังไงเหมือนเดิมหรือว่าใกล้เคียงหรือว่าจะเปลี่ยนไปมากขนาดไหนยังไง ผมมองว่ามันก็คงจะมีสีพื้นที่เหมือนเดิมนะครับนะฮะแต่สิ่งที่จะเปลี่ยนไปก็คือสปอนเซอร์ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปแหละว่า ผมก็ไม่รู้นะฮะว่า Red Bull เนี่ยเขาเรียกว่าลงกับทีมเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์จะกี่มากกี่น้อย ถ้าลงเยอะก็คงจะมีผลกับสีรถที่เยอะ ถ้าลงไม่เยอะก็ อาจจะได้สติ๊กเกอร์มาเล็กๆอะไรก็ว่ากันไปประมาณนั้น นะครับ ระดับ Red Bull เนี่ยน่าจะลง ไม่น่าจะลงน้อยหรือเปล่านะฮะตามจริงแล้วคนที่ติดต่อ Red Bull ไปเนี่ยผมขอนอกประเด็นนี้ขึ้นมาอีกนิดนึงก็คืออาร์พีเลียเคยคุยกับ Red Bull มาน่าจะปีกว่าแล้วแต่น่าจะดีลมันไม่สำเร็จแล้วฮะ อาร์พีเลียก็เป็นทีมหนึ่งครับที่ประสบปัญหาเรื่องของสปอนเซอร์นะฮะเขาก็อยากได้สปอนเซอร์เจ้าใหญ่อย่าง Red Bull เหมือนกันอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แมสซิโมริโอล่านะครับ big boss ของทีมเคยบอกผมจะจั่วหัวไว้แค่นี้สำหรับในส่วนของอาร์พีเลียกับ Red Bull นะครับทีนี้กลับมาที่มาร์เก็ตกลับมาที่ Honda นะฮะ ก็แน่นอนนะครับว่าสปอนเซอร์เขาอยู่ได้นะครับเพราะว่านักแข่งครับ ถ้ามันก็จะเป็นอะไรที่มันต่อยอดต่อเนื่องกันนั่นแหละนะ อาจจะทีมนึงอย่างเงี้ยในยุคสมัยหนึ่งที่ Marc Marquez เนี่ยฟอร์มร้อนแรง พอฟอร์มร้อนแรงก็จะพารถ Honda เนี่ยประสบความสำเร็จ กล้องก็จะถ่ายก็จะฉายก็จะอะไรไปอยู่ตลอดใช่ไหมเราก็จะได้เห็นในตรงนั้น แต่วันหนึ่งนะครับ Marc Marquez ไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย นักแข่งที่เหลือที่อยู่มันก็ผลงานที่ได้เห็นเนี่ยปีแรกเป็นยังไงปี2เป็นยังไงปี3ปี4เป็นยังไงเนี่ย มันก็ตามนั้นสปอนเซอร์นะครับเขาก็จะต้องพบกับภาวะที่มันขาดทุนที่มันจะเป็นไปแบบนั้นหรือถ้ายังไม่ขาดทุนเนี่ยก็อาจจะประเมินว่าเฮ้ยน่าจะมีความเสี่ยงว่ะ ถอนตัวตอนนี้ยังทันนะอะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นรูปแบบนี้แล้วก็จะโอเคนะครับจะไปตามมาร์กก็อีกเคสหนึ่งแล้วก็จะ ไปทีมอื่นซึ่งในที่นี้ก็คือไปแก๊สแก๊สของเปโดรคอสตาของออกุสโตเฟอร์นันเดสนะฮะ แต่ทีนี้นักแข่งนะครับ นักแข่งที่เหลืออยู่จอห์นเมีย อันนี้เอสเตลล่ากาเซียก็สนับสนุนเขาอยู่แล้วล่ะครับผู้มาใหม่ลูก้ามารินี ก็คงจะเป็นในส่วนของลูก้านะครับที่อาจจะมีสปอนเซอร์ตามไป หรือเปล่าแค่ไหนยังไงไอ้มีเนี่ยมันมีแล้วนะครับแต่จะต้องไปลุ้นนะครับว่าจะกี่มากน้อยยังไงบ้างจะเป็นเจ้าไหนนะครับรอดูในตรงนี้กันไปแต่มันจะไปมีผลยังไงกันไหมตรงนี้มันก็น่าคิดเหมือนกันนะฮะมันก็น่าคิด เพราะว่าในตอนนี้ Honda เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้งบประมาณที่ค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดว่า Honda กลับมาได้ทันในปีนี้ อาจจะยังไม่สามารถที่จะกลับมาหัวแถวสู้กับดูคาติหรอกครับแต่ยกระดับจากผลงานเดิมของตัวเองไปแบบน่าพอใจมากๆอย่างเงี้ย อันนี้โอเคนะครับ อาจจะมีสปอนเซอร์นะครับที่สามารถที่จะดิวนะครับมาชดเชยมาอะไร Red Bull เนี่ย มาง่ายขึ้น หรือสปอนเซอร์ที่ผมกล่าวให้ฟังอาจจะเป็นเอสเตล่ากาเซียอาจจะเป็น อะไรล่ะฮะอาจจะเป็น Repsol อย่างเงี้ย อันนี้ก็อาจจะอยู่ได้นะครับจากที่บอกว่าสัญญาจะหมดอาจจะต่อสัญญาให้ใหม่เพราะผลงานดี เพราะว่าการหาสปอนเซอร์เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อนครับว่าโอเคถ้าผลงานคุณดีเนี่ยสปอนเซอร์ก็วิ่ง ตามติดนะครับตอมกันเลยล่ะ แต่ตรงกันข้ามถ้าผลงานคุณไม่ดีเนี่ยโอ้ยต้องใช้ เรียกว่าลูกตื้อลูกง้อหน่อยครับกว่าจะหาสปอนเซอร์มาได้แต่ละเจ้าเนี่ยใช่ไหม ดังนั้นทุกวันนี้มันขับเคลื่อนกันด้วยงบประมาณด้วยเม็ดเงินนะครับถือว่า ใช้งบประมาณใช้อะไรตรงนี้ซึ่งส่วนหนึ่งนะครับงบประมาณก็มาจากสปอนเซอร์จากผู้สนับสนุนนี่แหละ Repsol Honda ก็เป็นองค์กรที่ใหญ่นะครับเป็นทีมงานที่เยอะมากมายดังนั้นค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับการขับเคลื่อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ได้ใช้งบประมาณน้อยๆเหมือนทีมเล็กๆนะ มันใช้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับนั่นก็ถือว่า เป็นเรื่องใหญ่ไหม ผมว่าก็เป็นเรื่องใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับเป็นเรื่องใหญ่อยู่ คืออย่าบอกว่าเป็นยักษ์ใหญ่แล้วไงอ่ะเป็นทีมใหญ่แล้วไง ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งผลงานมันไม่ดีซึ่งมันก็ไม่ดีต่อเนื่องมา3ปีเนี่ยถ้าจะมันไม่ดีเป็นปีนี้ปีที่4ปีที่5 6 7 8ต่อไปอีกอย่างเงี้ย มันก็ต้อง เรียกว่าประสบภาวะขาดทุนประสบภาวะสภาพคล่องที่มันไม่โอเคก็มีโอกาสที่จะถอนได้ในที่สุดครับแม้ว่าจะใหญ่แค่ไหนก็ตามเนี่ยยักษ์เนี่ยล้มได้นะ ดังนั้นนะครับแฟนๆของ Honda คงจะต้องมาลุ้นหน่อยนะครับว่านักแข่งผู้มาใหม่อย่างลูก้ามารินี่เนี่ย ก็ขอให้ปังๆกว่าเดิม นักแข่งที่อยู่มาก่อนแล้วนะครับจัง จวนเมียปีที่แล้วก็ล้มกันละนาวเลยนะครับแทบจะทุกสนามเนี่ย ปีนี้ก็ต้องเอาให้มันดีๆหน่อยแล้วล่ะฮะ นาคากามิอยู่มาจนจะเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ของทีมนี้แล้วเนี่ยของ LCR แล้วเนี่ยนะครับ เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับ RC 213V ขับสเปคโรงงานมาทุกปีเนี่ย มันก็จะต้องดีต้องฝากผีฝากไข้ให้ได้มากกว่านี้หน่อยไม่งั้นมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะฮะ อันนี้อาจจะบอกว่าอยู่ทีมรองมาเกี่ยวอะไรกับทีมโรงงานล่ะฮะมันก็ต้องเกี่ยวกันหมดหมายความว่าถ้านักแข่ง ผลงานดีมันก็ดียกทีมนั่นแหละนะครับ เพราะว่าข้อมูลมันก็ลิงก์กันส่งผ่านถึงกัน นักแข่งผู้ใหม่อย่างโยฮันซาโก้อย่างนี้ก็ องค์ความรู้ที่มีมาก็หวังว่าคงจะมาช่วยกอบกู้สถานการณ์ให้กับ Honda ได้บ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าสปอนเซอร์2เจ้า ผมว่า Red Bull เนี่ยอาจจะยังกระทบอยู่นะครับแต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นว่าวิกฤตหรอกแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ Repsol ไม่อยู่เมื่อไหร่ที่เอสเตล่ากาเซียไม่อยู่เนี่ยผมว่าน่าจะใช้คำว่าวิกฤตได้ครับ แน่นอนฮะเราไม่อยากให้เกิดสิ่งนั้นแม้ว่าคุณจะชอบนักแข่ง Honda ไหมหรือไม่ชอบคุณจะเชียร์ แบรนด์รถค่ายรถนี้หรือเปล่าแต่ผมมั่นใจนะครับว่าทุกคนไม่อยากให้ค่ายรถญี่ปุ่นเนี่ยถอนตัวออกไปหรอกแค่ซูซูกิเนี่ยออกไปมันก็ปวดร้าวมันก็ช้ำใจแล้วครับเพื่อนๆก็ถามหามาบ่อยๆนะครับว่าพี่ปุ้ยครับเมื่อไหร่ซูซูกิจะกลับมาผมก็ได้แต่บอกว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ผมคิดว่ากลับมาแน่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นดังนั้นนะครับเราไม่อยากให้ Honda ไปในแบบนั้นนะครับก็ต้องมาลุ้น มาเอาใจช่วยกันหน่อยนะครับว่าให้เหนียวแน่นกันเข้าไว้ในส่วนของสปอนเซอร์แล้วก็นักแข่งก็จะอยู่เฉยๆไม่ได้นะก็จะต้องมีผลงานการันตีไม่งั้นสปอนเซอร์เขาก็ไม่เหลียวมองกันนะครับทุกคนโอเคครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่สั่งออเดอร์กับผมนะครับใน Shopee ใน Lazada นะฮะใครที่เรียกว่า ถนัดช่องทางไหนก็ถือว่าไปจัดได้ตามสะดวกเลยนะครับทั้ง Shopee ทั้ง Lazada สินค้าที่ลงก็มีทุกสิ่งทุกอย่างครับเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องแต่งกายอุปกรณ์แต่งรถนะครับเครื่องสำอางโอ้เยอะแยะมากมายนะฮะถ้ามันโดนใจตรงไหนยังไงเนี่ยสามารถที่คลิกในลิงก์แล้วก็จิ้มแล้วก็เข้าไปซื้อได้ตามที่ผมแปะลิงก์กันเอาไว้ครับแต่ถ้าอยากได้สินค้าประเภทไหนนะครับแต่เป็นคนที่ซื้อ Lazada ซื้อผ่าน Shopee เนี่ยแจ้งผมมาบอกผมมานะครับผมจะส่งผมจะหาลิงก์ให้นั่นคือช่องทางที่เพื่อนๆจะสนับสนุนผมได้นะครับมีอยู่ช่องทางนี้แหละหลายคนก็ ส่งอะไรก็ไม่รู้นะครับอาจจะรวยทางลัดนะครับเรื่องของพวกการพนันพวกสล็อตพวกอะไรต่างๆมากมายนะครับพวกอะไรที่มันเป็นสายดำๆสายเทาๆเนี่ยส่งมาให้ผมบ่อยผมก็ปฏิเสธตลอดเพราะว่าผมบอกว่าผมก็มีตรงนี้แล้วนะครับผมเป็นนายหน้าขายของผ่าน Shopee ผ่าน Lazada เนี่ยนะลำพังแค่ได้ค่าน้ำค่าไฟกลับมาบ้างจากตรงนี้นิดๆหน่อยๆเนี่ยก็พอใจแล้วดังนั้นเพื่อนๆทุกคนก็นะครับอยากสนับสนุนผมก็ซื้อของผ่าน ลิงก์ที่แปะไว้ลาไปก่อนครับรักษาสุขภาพกันด้วยพรุ่งนี้ว่ากันใหม่สวัสดีทุกคนครับ